เคยไหมตอนเริ่มต้นอะไรสักอย่าง เรามีไฟแรงมาก เราบอกตัวเองว่าเราจะเปลี่ยนชีวิต แต่พอเวลาผ่านไป ไฟนั้นก็ค่อยๆมอด เพราะอะไร เพราะใจเราเริ่มวอกแวก เราเริ่มไขว่เขว เราเริ่มหลงทาง เราถูกดึงไปสนใจเรื่องเล็กๆที่ไม่สำคัญ ถูกดูดพลังโดยสิ่งที่ไม่ช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมายเลยแม้แต่นิดเดียว เรากำลังอยู่ในยุคที่สมาธิสั้นกว่าเดิม ความสนใจถูกแย่งไปทุกนาที มือถือที่คุณถืออยู่คืออุปกรณ์เบี่ยงเบนเป้าหมายที่ทรงพลังที่สุด จะเริ่มต้นอ่านหนังสือแต่เลื่อนไปดูคลิป จะเริ่มต้นทำงานแต่ไปตอบไลน์กลุ่ม จะวางแผนอนาคตแต่จมอยู่กับฟีดชีวิตของคนอื่น แล้วแบบนี้เราจะไปถึงเป้าหมายได้ยังไง ในเมื่อใจเราไม่เคยอยู่กับมันเลย เป้าหมายของคุณอาจไม่ได้หายไปไหน มันยังรออยู่ที่เดิม แต่ใจของคุณต่างหากที่หลุดไป คนที่สำเร็จไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าคุณ แต่เขาแค่รู้จักพาใจตัวเองให้อยู่กับทางที่เขาเลือก เขาตัดสิ่งรบกวนได้ เขาอยู่กับแผนของตัวเองได้ เขามีวินัยมากพอจะไม่สนใจอะไรที่ไม่พาเขาเข้าใกล้เป้าหมาย วันนี้ลองถามตัวเอง ว่าตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ เราหมดเวลาไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นกี่นาที แล้วเรากำลังเลื่อนดูชีวิตของคนอื่นแต่ละเลยชีวิตของตัวเองอยู่หรือเปล่า คุณไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจ คุณแค่ขาดสมาธิ คุณไม่ได้ขาดโอกาส คุณแค่ให้เวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญมากเกินไป เราต้องฝึกพาใจกลับมาอยู่กับเป้าหมายให้ได้ และนี่คือ 3 วิธีที่คุณใช้ได้ทันที 1. หัดถามตัวเองทุกเช้าว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรที่จะพาตัวเองเข้าใกล้เป้าหมายขึ้นแค่ 1% ไม่ต้องมากแต่ต้องทำสม่ำเสมอ ถ้าคุณอยากขายเก่ง คุณฝึกพูดวันละ 10 นาที ถ้าคุณอยากผอม คุณเดินวันละ 15 นาที ถ้าคุณอยากมีเงินเก็บ คุณแค่หยุดซื้อของที่ไม่จำเป็น 1 อย่างต่อวัน ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากการกระโดดครั้งเดียว แต่มันเปลี่ยนจากก้าวเล็กๆที่เรายอมทำทุกวัน 2. หยุดเอาใจไปฝากไว้กับชีวิตคนอื่น อย่าปล่อยให้ฟีดข่าวกลายเป็นเข็มทิศของชีวิตคุณ ชีวิตใครดี ชีวิตมันไม่มีใครมาเดินแทนคุณได้ คุณต้องเลือกให้ได้ว่าจะเป็นคนเสพความสำเร็จของคนอื่น หรือจะเป็นคนที่สร้างมันขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง 3. ถ้าใจเริ่มวอกแวกให้กลับมาหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่พาฉันไปไหน มันช่วยฉันเข้าใกล้เป้าหมายหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ให้หยุดแล้วเปลี่ยนโฟกัสทันที อย่ารอให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เป้าหมายของคุณไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่มันต้องชัดเจน เพราะความชัดเจนจะสร้างความแน่วแน่ และความแน่วแน่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ คนที่ถึงเส้นชัยไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คือคนที่ไม่หยุดวิ่ง คนที่ยังอยู่ในเกมแม้วันที่หมดแรง คนที่พาตัวเองกลับมาทุกครั้งที่ใจหลุดไป วันนี้คุณไม่ต้องมีคำตอบทั้งหมดคุณแค่ต้องมีสติพอที่จะรู้ว่าใจตัวเองกำลังไปอยู่ที่ไหน แค่เริ่มต้นพาใจกลับมาให้ได้ทุกครั้งที่วอกแวกแค่นั้นก็ชนะคนอีกเป็นล้านแล้ว แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะทุกเนื้อหาที่เราสร้างคือเครื่องมือฝึกจิตฝึกใจ ให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ตรงกับชีวิตคุณหรือช่วยพาคุณกลับมาได้ แชร์ต่อให้คนที่คุณรักเพราะใจที่นิ่งแน่วคืออาวุธลับของคนสำเร็จแล้ว คุณล่ะพร้อมจะฝึกใจให้มั่นคงได้หรือยัง